หน้ากากทุเรียนถอดหน้ากากครับ โอ้ยเอ้ยครับพบกับช่องมิกเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเหตุการณ์ ที่โคตรเงาสักหลาดนะครับสำหรับผมที่ผมไปดู Transformer มาครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้นี่มันมากเลยนะครับ ผม อยากได้ ไอ กระป๋องน้ำ Transformer ที่มันเป็นรูปออโตบอทนะครับ กระป๋องน้ำที่เป็นรูปออโตบอทนะครับนั่นนะครับแล้วพอผมแบบ เวลา ดูหนังยังไม่มาถึงนะครับผมก็ได้ไปเดินซื้อของพอก็จะถึงเวลาดูหนังแล้วนะครับผมก็เป็น ไปที่เคาน์เตอร์เขาอะครับ ผมก็จะสั่งแก้วน้ำ ผลสรุป แก้วน้ำหมดครับ แล้วผมก็ได้สั่งสไปเดอร์แมนมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ครับเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับดูดน้ำได้นะครับดูดแป๊บ แล้วมีอีกอันหนึ่งครับเป็น ของป๊อปคอร์นนะครับซึ่งผมกินหมดไปแล้วนะครับ นี่นะครับอีกอันหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ นะครับเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับแบบนี้ เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็แบบ นี้นะครับ นี่ครับสองอันเลยนะครับ ครับ ใจไหมครับ ใจไหมครับ ใครที่ดูคลิปนี้ แล้วก็ subscribe ด้วยนะแต่วันนี้ลาไปก่อนนะ อย่าให้ลุงโมโหนะ ฮะ เข้าใจไหม อย่าให้ลุงโมโหนะ ลุงไปก่อนนะ ดูกล้อง ถ่ายแป๊บ